สบายดีื้นนี้น้องสุดาจันทร์สีม้องเพลงผ้าแดงของน้องแบบเสียงโซดเนอบใไซดนตรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องสุดาจันทร์ในเด้อผพิดผลาดประการใดกับขอโทษขออภัยน้ำหลายๆขิดหอดความเกา่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไม่คนเอิ้นน้องว่านั่งไอ ก็ได้สายาผ้าแดงจากมือเหบังไฟสมัยเรียนหมอเป็นคู่จิ้นอินแหงจนแอบฝันไปโหดงานแตง่งเสียดายแห้งบุญหักบ่เทิงอ้ายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พอ่อเพื่อนพ่อปัญหาน้องเลยต้องมั่งสัญญา เขาวิวาแบบหัวใจขาดครึ่งวันที่ไอ้ได้ดีชาวบ้านบายสีนองได้แต่รีบัางบบก่าไปห่วมไปหอดไปถึงชาตินี้ได้ลีเห็ดใจมือบุญบังไฟโบลืมดอกง่ายลิมฟังน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเฮาย้อนตำนาน กะเหตุคือเ้า,เอาบอด้ผ้าแดงนั่งไอขาดใหญ่สซแนนคิดหอดผ้าแดงนั่งไอฮักแข่งแต่สุดทางฝันอีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยันอย่ากเกิดร่วมกันอย่ากเกินว่าแฟนสีฟฝนเฮบังไฟเพื่อต่อบุญไปถวยพยาแทน ว่านั่งไอยังมันยังแก่นรอผูกสายแนนผ้าแดงของน้องอีกจักสาสีคอยสีคงออผูกสายแนน